สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับโมมิวมินอีกเช่นเคยค่ะ
สวัสดีค่ะมินนี่ค่ะ มินนี่ วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันคะ ซาฟารีเวิลด์ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ไปเที่ยวที่ซาฟารีเวิลด์ค่ะ เป็นสวนสัตว์อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร สนุกมากเลยค่ะ
ไปแล้วแน่ท่านประธานของเราขึ้นไปบนประรำพิธีถึงชม สบู่แบงคอกไทยแลนด์
และนี่ก็เป็นการโชว์ลิงนะคะ
นึกว่าจะลิเกวงไหนวะเนี่ยเอาละครับขอเสียงปรบมือกับน้องแบงค์สักครั้งสิครับกรี๊ดกับบิ๊กบิ๊กแฮ
สำหรับต่อมานะคะก็จะเป็นจุด ล่องเรือซาฟารีค่ะ อันนี้นะคะก็จะเสียค่าบัตรเข้าต่างหากนะคะสำหรับผู้ใหญ่ก็จะราคา 230 บาท ส่วนเด็กนะคะก็จะราคา 170 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือเป็นจุดประสงค์เลยค่ะที่เรามาซาฟารีเวิลด์ครั้งนี้ค่ะ ก็คือเราอยากพาเด็กๆมาล่องเรือนี่เองนะคะสำหรับการล่องเรือนะคะก็จะเข้าไปในป่าดึกดำบรรพ์นะคะ เห็นเขารีวิวมานะคะ ก็เลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วนะคะ ไปแล้วมันจะเป็นยังไงค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลย
ข้างหน้าก็จะเป็น พี่มิวนะคะกับพี่ มิวนะคะแล้วแม่ก็จะอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มา พ่อหมีนะคะ สนุกมากเลยนะคะ
มารีวิวยัง สวัสดีค่ะเรามาล่องเรือกันนะคะ
วันนี้เรามาไหนนะคะ เรามาล่องเรือกัน
มีคนป่าด้วยมีคนป่า
เย
ดูค้ นป่าก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วันนี้เรามาล่องเรือกันนะคะ ก็จะมีคนป่าด้วย โอ้พี่มิว พี่มิวยืนรีวิวหน่อย พี่มิวยืนรีวิวหน่อย
เรือ
พี่มิวรีวิวหน่อย ว้าวเสืออย่ามากินนะ พี่มิวรีวิวหน่อยพี่มิว
มาล่องเรือกันนะครับ
อ๋อ อะค่ะวันนี้ล่องเรืออะไรคะ
ล่องเรืออะไรคะ
ล่องเรือกันสนุกไหมคะ
เรือซาฟารีค่ะ
สนุกมากไหมคะ โมยิ้มหน่อย โมยิ้มหน่อยค่ะ นี่นะคะ เรากำลังจะผ่านฝูงลิงอุลังอุตังนะคะ ว้าว สนุกมากเลย ว้าว บ๊ายบาย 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 วันนี้มิวมินโมนะคะ ก็จะมาล่องเรือกันนะคะ เรือนะคะล่องเรือกันสนุกมากเลย ของจริง นี้นะคะก็จะเป็นช้างนะคะ เราล่องเรือมาถึงตรงช้างแล้วนะคะ โอ้ย นะคะตื่นเต้นมากเลย ช้างพ่นน้ำด้วย อุ้ย ช้างพ่นน้ำ ตอนนี้เราก็จะมาล่องเรือในส่วนของม้าลายกันนะคะ เป็นโซนสวนสัตว์ค่ะ ว้าว
โอ้ยยีราฟยีราฟ
ยีราฟด้วยยีราฟด้วย
ยีราฟ บายบายยีราฟแล้วโม โมบายบาย
ว้าว สวยมากเลย
ขาเข้า
เป็นการล่องเรือที่
ขาเข้า 270
ยาวนานมากเลยนะคะ ใช้เวลา
เฮ้ยเฮ้ยแม่นายแม่นายแล้ว
ในการ ล่องเรือนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
แต่ว่าผมมีบัตร VIP
ตื่นเต้นมากเลยนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ แล้วก็จะมีการเข้าถ้ำกันด้วยนะคะ
ตามมาแล้วก็จะเข้าถ้ำคิงคองกันแล้ว เข้าคิงคองแล้ว โอ้ ข้างในจะเป็นยังไงนะ อุ้ย ตื่นเต้นจังเลย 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 ว้าว บ๊ายบาย ว้าว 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 ว้าวเรากำลังออกจากถ้ำแล้ว ว้าว ตื่นเต้นจังเลย
ออกจากถ้ำหนักกว่าเดิมอีก
แหม แค่มีเสียงแค่นี้ก็กรี๊ดกันแล้วนะเด็กๆเด็กๆกลัวเสียงใช่ไหมพอเข้าที่มืดๆอ่ะ ตื่นเต้นใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะเนี่ยเดี๋ยวเปิดไฟแน่ เดี๋ยวมันจะ
ว้า ว เรากำลังจะออกจากถ้ำแล้วนะลูกนะ ว้า
โอ้ยช้าง
วเฮ้ยมีช้างมารอเราอยู่หน้าประตูด้วยค่ะ อุ้ย ตอนนี้เราออกจากถ้ำแล้ว ช้างตัวใหญ่มากเลยมารอเรา
ไม่โดนอ่ะ
ว้าว
โดนปะ
อืม ว้าว
อุ้ยพี่ได้ยินเสียงคาวบอย
ส่วนของจระเข้แล้ว คนกำลังเดินอยู่ แล้วก็มีเข้อยู่ข้างล่าง เสียวมากเลยค่ะ โอ้ เรือของเรานะคะ สุดยอดเลยนะ เข้ามาเนี่ย เห็นอะไรเยอะแยะเลยในป่า ว้าว
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
นั่น มีอันนี้อีก
โมเตา
มีเต่าด้วย เต่าด้วย เอ้ยของจริงเลยพ่อ สนุกไหมคะ
ระวังศีรษะ
ไม่ระวังศีรษะ
อุ้ยโตสิโต
อันนี้คือบรรยากาศในการล่องเรือนะคะ เราก็ถ่ายรูประหว่างอยู่ในเรือกันหน่อยค่ะ และนี่ก็ถึงทางออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะถ่ายรูปกับพี่คาวบอยค่ะ เพราะอยู่ใกล้ๆกันนะคะกับโซนของล่องเรือค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสถานีซาฟารีค่ะ เราก็นั่งรถไฟกันหน่อยนะ พี่ ขอพี่มินี่ถ่ายรูปกับพี่ฮิปโปหน่อยค่ะ อันนี้ก็คือพี่อูฐน่ารักมาก และนี่ก็คือที่นอนกินนมของโมนานี่เอง ต่อมาเราก็จะมาดู ปลาโลมากันแล้วค่ะ สนุกมากๆเลยนะคะ สำหรับการแสดงชุดสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการโชว์ จารกรรมนะคะ แล้วน้องโมนาก็ เหนื่อยนะคะ ขี่คอพี่มิวเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของขับรถเข้าไปดูสัตว์ได้นะคะ ก็จะมีม้าลายนะคะ สิงโตค่ะ ยีราฟนะคะ เราก็เปิดซันรูฟดูกันไปเลยนะคะ อันนี้เราก็เจอกับสัตว์มากมายเลยนะคะ แต่ในโซนเสือและสิงโตนะคะ ซึ่งเป็นโซนสัตว์อันตรายนะคะ จะต้องปิดกระจกหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีที่ปิ้งย่างด้วยนะคะสำหรับโซนใหม่ของ ซาฟารีเวิลด์ นะคะ มีร้านกาแฟเปิดใหม่ด้วยค่ะ แม่กับพ่อก็ชิมคนละแก้วนะคะสำหรับกาแฟ ซาฟารีเวิลด์ นะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ คาปูชิโน่กับลาเต้ค่ะ แล้วก็บัตร VIP วันนี้นะคะ 3 ใบนะคะ เรานะคะ 5 คนก็ลากันไปก่อน บ๊ายบายค่ะ